ບໍ່ດີ້ນຕາຍໄປຮອດປະເທດໄທດອກ ຄັນມັນດີນັ້ນນະ. ก็นะ ພໍຂ້ອຍເວົ້າເລື່ອງຈິງພີ້ລະໄປ ຊຸເຈົ້າບໍ່ເຊື່ອ ຊຸເຈົ້າໄປເຊື່ອ ຊຸເຈົ້າໄປໂງ່ເຊື່ອອີຫຼ້າລຳລະຄອນ ຍ້ອນວ່າຊຸເຈົ້າຄິດວ່າສາວຫຼ້າລຳລະຄອນນະຊິດັງແມ່ນຕິ? ຊຸເຈົ້າຄິດວ່າຊິປັງຊິດັງ มีแต่พวกหัวโบราณ พวกโง่น่ะเนาะ ง่ายๆ โง่แหละ
สวัสดีค่ะ สวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคนทุกท่านเด้อจ้า ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า ทุกคนคะ มื้อนี้นะคะ แพรวาจะมาอ่านคอมเมนต์นะคะ ให้สู่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านได้ฟังนะคะ กับคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าแพรวามีสิทธิ์อะไรที่ไปว่าให้น้องเขาแบบนั้น ทั้งที่เป็นคนลาวด้วยกันนะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ จะสิทธิ์อะไรนะคะ เดี๋ยวแพรวาจะมาขอตอบ และก็ทำไมแพรวาถึงเข้าข้างคนไทย บ่เข้าข้างคนลาวคือกัน ทั้งที่เป็นคนลาวนำกัน แต่เป็นหยังคือต้องมาเว้าให้กันแบบนี้นั่นเองนะคะ ทุกคนเนาะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ น้องแพรวาก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมสนับสนุนน้องแพรวาโดยการดูโฆษณา เบิ่งโฆษณาให้นำเด้อจ้า จริงๆ นะทุกคน เป็นหยังแพรวาถึงบ่เข้าข้างน้องคนนี้ เบิ่งก็ฮู้อยู่แล้วทุกคนว่าน้องเพิ่นอิจฉาแม่นบ่ อันนี้คือเรื่องจริง แต่เป็นหยังคือต้องใช้คำว่ามึงกู แม่นบ่พี่น้อง คือต้องใช้คำว่ามึงกู และเป็นหยังคือต้องไปด่าทอเพิ่นขนาดนั้น ว่าหน้าตาเพิ่นคือคางคกจั่งซั้นจั่งซี้นะคะทุกคน แก่แล้วยังทำตัวกะโหลกกะลาว่าซั่นนะพี่น้อง แม่นบ่ ไปเว้าออกมาได้นั่นได้แนวใด เว้าออกมาได้แนวใดพี่น้องเอ้ย ทั้งที่เพิ่นน่ะกะบ่ควรจะเว้าขนาดนี้แม่นบ่ เอาจริงๆ นะ แพรวาก็ได้ทำยูทูบมาเยอะมากแล้ว จนมีผู้ติดตามจะเข้า 50,000 คนแล้ว แพรวาก็โดนมาเยอะกับการที่คอมเมนต์ แต่ว่าถามว่าจริงๆ อะ แพรวาเคยตอบโต้และด่าทอไหม แพรวาคิดว่าคนที่คอมเมนต์น่ะ คือคนที่สนใจในตัวเรา ถ้าเขาไม่สนใจในตัวเรา เขาไม่มาคอมเมนต์ทุกคน จริงๆ จะเป็นคำดีหรือคำไม่ดี จะเป็นคำด่าหรือเป็นคำดูถูก จะเป็นคำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเขาไม่ดูเราอะ ถ้าเขาไม่เห็นความดีในตัวเรา หรือว่าเขาไม่เห็นจุดเด่นในตัวเรา เขาคงไม่คอมเมนต์หรอก อันนี้คือเรื่องจริงนะ สำหรับคนที่คอมเมนต์ไม่ดี แต่สำหรับท่านใดที่คอมเมนต์ดีๆ แพรวาจะบอกเลยว่า วันนี้ FC ถูกใจในสิ่งที่แพรวาพูด ในสิ่งที่แพรวานำเสนอ FC ก็เลยคอมเมนต์ให้กำลังใจแพรวา แต่ถ้าวันข้างหน้าแพรวาพูดไม่ดี ไม่ถูกใจ FC ถ้า FC คอมเมนต์ไม่ดี แพรวาก็ต้องน้อมรับไว้ แพรวาก็จะได้เอาไปปรับปรุงว่า เออ ครั้งหนึ่งเราทำยังไง FC ถึงได้ถูกใจ ถึงได้คอมเมนต์ให้กำลังใจเรา และวันนี้เราทำยังไง ทำไม FC ถึงคอมเมนต์ไม่ดีและไม่ถูกใจ FC แพรวาก็ต้องเอามาพินิจพิจารณาและปรับปรุงแก้ไขใช่ไหมคะ แต่นี่อะไรเอง ก็ตัวเองอะไปโจมตีคนที่เขาชอบ ไปโจมตีคนที่เขารัก บอกว่าเขาหน้าตาไม่ดี บอกว่าเขาหลอกลวง บอกว่าเขาอะเอาไปจ้างวงดนตรี ไปจ้างดนตรีมาทำดนตรีที่จะมาประกอบกับเพลงอะไรต่างๆ นานา แค่เงิน 800 ยังไม่ให้เขา บอกว่าขี้โกง บอกว่าคำหล้านิสัยไม่ดีนู่นนี่นั่น ถามจริงเถอะ ถ้าคนที่มันไม่อิจฉาริษยาตาร้อนขนาดเนี้ย เรื่องของเขา เธอจะเอามาพูดทำไม เรื่องของเทวดา หมาไม่ต้องมาเกี่ยว พูดแค่นี้นะคะทุกคน อันนี้คือจริงๆ ไม่ต้องมาเกี่ยวเลย เรื่องของเขาอย่าไปยุ่งทำไม เรื่องที่ไม่ดีอ่ะ เราไม่ควรไปพูด เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนอื่น ถ้าเรื่องดีๆ อ่ะ ของคนอื่นอ่ะ เราเอาควรมาพูด เพราะว่ามันเป็นประโยชน์ต่อสังคมและเพื่อนร่วมโลก ใช่ไหมคะ อย่างเช่นคนเนี้ย บางท่านบอกว่า บางคนบอกว่า เอา เขาพูดไม่ดีอะไรต่างๆ นานา คือก็เขาพูดเกินจริงนะคะทุกคน พูดเกินจริง เกินเหตุเกินผล แพรวาเลยไม่เข้าข้าง แพรวาบอกเลยนะคะ แพรวามาอยู่ประเทศไทยอ่ะ 95% ได้รับความเมตตาจากพี่น้องคนไทยมากๆ นะคะทุกคน จริงๆ บ่ว่าจะการเรื่องงาน ทุกท่านเชื่อบ่นะคะ คนไทยบ่ได้มักคนที่ฉลาด หรือว่าเก่งมา เต็มไปด้วยความสามารถ แต่ว่าเพิ่นมักคนที่มีความขยันขันแข็ง กระตือรือร้น มีความซื่อสัตย์สุจริต และที่สำคัญ รู้จักการอ่อมน้อมถ่อมตน รู้จักกาลเทศะ ไปลามาไหว้ คนไทยเพิ่นส่ำนี้นะทุกคน เรื่องความเก่ง เรื่องความสามารถ เรื่องการที่ไม่เป็นอะไรต่างๆ นานา เจ้าบ่ต้องห่วงพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าคนไทยเพิ่นเก่งอยู่แล้ว เพิ่นสามารถจะสอน เพิ่นสามารถที่จะฝึกฝนได้นะคะทุกคน เจ้าบ่เป็นหนังสือ บ่เป็นหยัง เพิ่นสอนให้ได้ เจ้าบ่เก่งในการเฮ็ดเวียก เจ้าบ่เก่งในการเฮียนฮู้หยังต่างๆ นานา เจ้าบ่เก่งในการกวาดบ้านถูบ้าน บ่เก่งในการสอนหนังสือน้อง บ่เก่งในการสอนการบ้านของน้องนะคะ บ่เป็นหยัง เพิ่นสอนให้ได้ ขอแค่อย่างเดียว ขอแค่มีความขยันและก็กระตือรือร้น อยากจะทำจริงๆ ในสิ่งที่ตัวเองจะรับผิดชอบ อย่างนี้นะคะ ที่สุภาษิตเพิ่นบอกไว้ว่า ทำในสิ่งที่ชอบ รับผิดชอบในสิ่งที่ทำ น้องคำหล้านะทุกคน บางท่านก็บอกว่าเสียงน้องยังบ่ดี ถ้าเป็นคนไทยนี่ก็ถือว่าธรรมดามากๆ ก็สิบ่มีคนให้การสนับสนุนและก็สนใจขนาดนี้ อันนี้คือเรื่องจริง แต่ว่าน้องคำหล้าเป็นคนลาว เป็นคนลาวและน้องคำหล้ามีความ กระตือรือร้น มีความขยันหมั่นเพียร มีกิริยามารยาทท่าทางที่สวยงามนะคะ มีการอ่อนน้อมถ่อมตน และพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งผู้เฒ่า อ่ะ เว้าง่ายๆ เลย ทั้งผู้เฒ่า ผู้แก่ ทั้งพ่อแม่ ลุงป้าน้าอา หรือแม้แต่เอื้อยๆ น้องๆ พี่ๆ แม่นบ่พี่น้อง ย่อมให้การสนับสนุน ย่อมให้การต้อนรับขับสู่ ขนาดเป็นคุณย่านะคะทุกคน เป็นหัวหน้าวงที่มีผู้ติดตามนะคะ ลูกชายหรือว่าหัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีผู้ติดตามทางยูทูบอันดับ 1 สำหรับคณะหมอลำ สำหรับวงหมอลำนะคะทุกคน ตั้ง 2 กว่าล้านคน เพิ่นยังให้การต้อนรับอีหล่านะคะ หรือว่าน้องคำหล้าของเฮาอย่างอบอุ่น แค่นี้ก็ฮู้แล้ว ข้อยสิบอกให้เด้อ คันเจ้าอิจฉาเพิ่นนะ เจ้าก็อย่าสู่เอาออกมาเว้าในโลกโซเชียลเถอะ อายเขา จริงๆ มันยิ่งเฮ็ดให้น้องคำหล้านั้นดังจริงๆ นะทุกคน ยิ่งให้เขาฮู้ว่าน้องคำหล้านั่งอยู่ซื่อๆ นะทุกคน นอนอยู่ซื่อๆ กะมีคนมาย่อขึ้น ว่าซั่นซะ มีคนมาย่อขึ้นอยู่บนแบบว่าที่สูงส่ง แฮ่งเฮ็ดให้อันนี้ดี การที่ตัวเองมีความรู้สึกแบบนั้นให้เก็บไว้ในใจ ถ้าว่าคำใดที่มันบ่ดีนะคะ อิจฉาริษยากันเองอะ โดยเฉพาะเฮาคนลาวนำกันนะ พ่อแม่พี่น้องเถอะ อย่าสู่มาเว้าแบบนี้เลย อายเขา อายญาติพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงของเฮาเนาะ และสิ่งสำคัญนะ เจ้าก็มาเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทยนะ ข้อยเชื่อว่าเจ้าเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทย ข้อยเชื่อ ข้อยคิดว่าเจ้าเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทยนะทุกคน เว้าไทยชัดขนาดนี้นะ เจ้าก็น่าสิฮู้ดีเนาะ เจ้าเฮ็ดงานอยู่ในฝั่งไทยแท้ๆ มาหากิน มาหาอาศัย มาหาเพิ่งพาบารมีของพ่อแม่พี่น้องคนไทย แต่เจ้ากลับมาด่าให้คนไทยแบบนี้ได้แนวใด จริงว่าเจ้าบ่ได้ด่าให้เจ้านายของเจ้า ก็จริงว่าเจ้าบ่ได้ด่าให้คนที่เจ้าทำงานให้ แต่นั่นคือเผ่าพันธุ์และเชื้อชาติของเพิ่นนะคะทุกคน เพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนไทยนำกัน แบบนี้เจ้าคิดว่ามันถืกละบ่ มันดีละบ่ มันเหมาะสมละบ่ ทำงานอยู่ประเทศเขาแท้ๆ อาศัยทำมาหากินบนพื้นแผ่นดินเขา แต่ยังมาพูดให้เขาในทางเสียๆ หายๆ แค่นี้ก็รู้แล้วนะคะว่าทำไมถึง ได้รับการตอบรับบ่ดีจากพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ หรือว่าคนไทย หรือว่าแม้กระทั่งคนลาวนำกันนั่นเอง ที่คอมเมนต์ถามว่าทำไมถึงมาว่าให้คนลาวนำกัน คนลาวนำกันนะคะทุกคน มันเว้าในทางที่บ่ดี มันเว้าในทางเฮ็ดให้คนอื่นเสียหาย ในฐานะที่เป็นคนลาวคือกันก็ต้องออกมาปกป้องนะคะ คนลาวที่เขาคิดดีทำดีต่อบุคคลที่ให้ข้าวให้น้ำ ให้ที่หลับที่นอน ให้ที่อยู่ที่กิน ให้ชีวิตที่ดีขึ้น ให้การเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เลยต้องออกมาเว้าจ้ะ โอเคนะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ EP นี้นะคะ น้องแพรวาก็ต้องขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะ ก่อนจะจบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เด้อ FC ทุกคนทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังแล้วนะคะ มีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อจ้าเนาะ สามารถแสดงความคิดเห็นได้จ้า ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ คำเว้าคำจาอันใดบ่ม่วนนะคะ หรือว่าบ่ถูกต้องนะคะ บ่เหมาะสม บ่สมควรนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ จ้ะ บ่ว่าจะเป็น FC ทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศเด้อ ก็ต้องขอโทษจริงๆ นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ